ขอโทษนะ คือว่า ยกที่หนึ่งที่ผมแพ้มัน ผมเผลอ ลบทิ้งไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ไฟล์ของ ยกที่2เพราะฉะนั้นก็ดูให้เต็มที่แล้วกันนะว่าเกิดอะไรขึ้น การลบไฟล์เนี่ยแม่งกรณีเดียวกับคลิป EP 11 เลยหรือเปล่า EP ไหนก็ไม่รู้แหละที่ผมเผลอลบไป ก็เพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยมันมีแค่64กิกในการ รับไฟล์ต่างๆนะ คือผมอัด Minecraft แค่2คลิปเนี่ยรวมเป็น50นาที กินไปแล้วกว่า3กิก ไม่เยอะกว่านั้นอีก4 5 6 7 8 9กิกเลยมั้งทำให้เครื่องผมเนี่ยแม่งข้อมูลจะเต็ม เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องลบนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจกันด้วยนะ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูง ยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆ เพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันได้เจียมตัว เมื่อคำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสัก วัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉันตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน